ชัวร์เฟอร์นิเจอร์ Best for your life มาแล้วหนังสือกินรอบกรุงเล่มที่ สี่ วางแผงแล้ววันนี้ รวมมิตรหนังสือสุดยอดความอร่อยทั้ง หก เล่มที่ร้านนายอินทุกสาขา
ขออนุญาตย้อนไปสู่จุดเริ่มต้นนิดหนึ่งนะฮะบริษัททีวีทันเดอร์ก็ก็เป็นบริษัทผลิตรายการโทรทัศน์หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมทีวีทันเดอร์ถึงอยากทำคอนเสิร์ตนะฮะ
บริษัททีวีเซ็นเตอร์ก็เป็นบริษัทที่ผลิตสื่อที่เป็นสื่อบันเทิง
ฮะ
ให้กับประชาชนนะครับผมว่า ในรูปแบบของสื่อบันเทิงทุกอย่างที่เราทำได้เราก็พร้อมที่จะทำและที่สำคัญที่สุดคือทำแล้วต้องให้เกิดความสุขกับประชาชนอย่างแท้จริงเพราะนั้นเมื่อผมเป็น อดีตเป็นนักดนตรีแล้วก็มีน้องๆพี่ๆหลานๆน้องๆเนี่ยเป็นนักดนตรีที่มีความสามารถถ้าในส่วนตัวแล้วสามารถจะดึงพวกเรามารวมกันได้มันก็น่าจะเป็นปรากฏการณ์ที่ ผลิต ศิลปะที่สวยงาม บันทึกไว้ใน แผ่นดินนี้แล้วก็เพื่อให้คนดูคนฟังได้รับชมและรับความสุขไปด้วย
อาจารย์ธนิตล่ะครับเป็นได้เป็นส่วนหนึ่งในงานครั้งสำคัญงานนี้อาจารย์รู้สึกยังไงครับ
ความประทับใจความอิ่มใจมันยังค้างอยู่
ครับ
เราได้จัดครั้งนี้ยังยังถามว่าแล้วจัดทำไม อัลบั้มก็ไม่มีทำทำไม เอาออกไปทำไมไม่ได้ทำดีวีดีขายจำหน่าย
ครับ
แล้วทำไปทำไม เขาบอกว่าทำแล้วเขามีความสุข เขาเห็นทุกคนที่มามาชมคอนเสิร์ตแล้วมีความสุข
ครับ
อันนี้เป็นจุดสำคัญนะเน็ก
ครับ
เพราะว่าผู้ทั้งผู้เล่นต้องมีความสุขด้วย
ครับ
คนชมถึงจะมีความสุขตามไปด้วย
เป็นเรื่องน่ายินดีนะครับที่บ้านเราคนดนตรีคุณภาพนะครับลุกขึ้นมาจัดงานดีๆแบบนี้ให้คนรักเสียงดนตรีได้เสพกันแล้วก็เป็นเรื่องที่โชคดีที่สุดที่ประเทศเรามีองค์พระประมุขเป็น พระมหาอัครศิลปินเลยก็ว่าได้นะครับและตอนนี้นะฮะทุกฝ่ายก็พร้อมเรียบร้อยนะฮะทั้งนักร้องนักดนตรีการฝึกซ้อมอย่างหนักการเตรียมการที่เราได้รับ รับฟังจากทุกท่านได้เล่าถึงการเตรียมตัวครั้งนี้นะครับที่เหลือเป็นหน้าที่ของคุณผู้ชมแค่ไปชมและมีความสุขเท่านั้นเองนะฮะวันที่สามมีนาคมนี้ครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับรายละเอียดของบัตรนะครับเข้าไปชมได้ที่ Thai Ticket Major ทุกสาขาเลยนะครับ
ย้ำอีกครั้งครับว่าศิลปินมากมายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ธนิตศรีกินดีนะครับพี่แตงภูสิทธิ์ไล่ทองนะครับพี่โก้มิสเตอร์แซ็กซ์แมน พี่โป่งหินเหล็กไฟคุณปานธนพรคุณนัทศักดาธร พี่บีพีรพัฒน์คุณเบนชลาทิศโอ้โหเยอะมากนะครับคุณเพร์ลและพี่พร เรียกว่างานนี้นะครับ รวมที่สุดของศิลปินไว้บนเวทีแห่งนี้ครับมหกรรมคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ถวายองค์ราชันครับ
ครับแล้ววันนี้นะครับเวทีสะบัดช่อก็ต้องขอบคุณอาจารย์ธนิตศรีกินดีพี่แตงภูสิทธิ์ไร้ทองพี่เจี๊ยบวัชระปานเอี่ยมครับคุณโก้มิสเตอร์แซกแมนครับคุณนักสัตดาธรครับ
ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับเวลาของเราวันนี้หมดแล้วครับพบกันใหม่อังคารหน้าสี่ทุ่มยี่สิบห้านาทีทางททบห้าครับวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ